ครับสวัสดีครับเรามาดู เอ็น เอส อาร์ ตากลมนะครับ คันนี้เอกสารชุดโอนครบนะครับภาษี ขาดปีเดียวนะฮะภาษีหกสองลูกค้าไปโอนต่อภาษีได้เลยนะฮะก็ตามสภาพนะฮะ งานสีก็เก็บมาแล้วนะฮะชุดสี ก็พอใช้ได้นะชุดสี ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ หน้ากากกระบังใหม่ เปลี่ยนใหม่มานะฮะ เนี่ยตำหนิซีลโช้คหน้าไม่มีรั่วนะฮะกระบอกโช้คเก็บใหม่ กระบอกโช้คสวยฮะ เนี่ยชุดสีมีแตกรอยยึดนะฮะ สายรัดรัดมา สีโครงเก็บมาสวยอยู่นะฮะสีโครง เนี่ยชุดสีมันก็ ก็ธรรมดาฮะ แล้วแต่คนจะมองแต่ผมว่ามันไม่ค่อยสวย เนี่ยสีโครงสวยอยู่ฮะไม่มีผุสีสวยงามสวยฮะ คาบูเคเหลี่ยมนะฮะเคเหลี่ยมปากสามสิบมีรูสองทีด้วยนะฮะ แต่ว่าเจ้าของเขาผสมถังมานะฮะ ลูกค้าซื้อไปก็เติมน้ำมันอย่าลืมผสมถังนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวลูกติด ยางหลังเปลี่ยนมาใหม่นะฮะ เนี่ยฮะยังมีเส้นอยู่เลยล้อลื่นอยู่นะ ล้อหน้าหลังไม่มีดุ้งนะที่สัมผัสดู เคเหลี่ยมปากสามสิบ อ่า ปั๊มสองทีมันยังอยู่นะสายคันเร่งก็ยังอยู่นะฮะกระปุกสองทีก็มีนะฮะแต่ว่าไม่ได้ใส่เดี๋ยวผมจะแถมไปให้ เผื่ออยากจะเอาไปใส่ให้มันครบก็ได้นะฮะแล้วแต่ลูกค้าซื้อไปนะฮะ ระบบไฟ เกือบจะครบนะขาดแค่แต่ วาล์วทำงานปกตินะฮะ เลี้ยวซ้ายขวาติดนะไฟเบรกไฟหน้าไฟท้าย เครื่องเครื่องค่อนข้างดีนะฮะ เครื่องดีมันไม่ดังแต่ว่ามันหอนนะฮะ หอนยังไงมาฟังดู นี่ฮะก็จะหอนลักษณะเนี้ยหอนค่อนข้างดังอยู่ ก็มันไม่มีผลกับ การใช้งานแต่ว่ามันมันน่ารำคาญนะฮะ เบิ้ลแล้วมันหอนก็เสียงพวกลูกปืนพวกเฟืองขับนั่นแหละเสียงมันหอน มีตามดมีตำหนิก็เสียงดัง ก็ขายตามสภาพเลยนะ เอกสารชุดโอนครบภาษีขาดปีเดียวปีภาษีหกสองครับเอาไปโอนต่อภาษีได้เลย ก็สวยอยู่ครับ มาดูทรง นี่เปิดราคาไม่แพงฮะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท รถอยู่จังหวัดสุรินทร์นะฮะ จัดส่งได้ทั่วประเทศ ถึงหน้าบ้านท่านเลย สนใจก็โทรมาเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สาม นะฮะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เพจไว้ข้างล่าง บีบไม่ค่อยออก <laughs> เพิ่งล้างรถนะฮะ ใส่น้ำเข้าคาบูก็ประมาณนี้นะฮะ